You were the sunshine, baby, whenever you smiled. But I call you Stormy.
ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Daily Art Show ค่ะ ตอนนี้นะคะโยมมานั่งอยู่กับท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณประหยัดพงษ์ดำนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะเมื่อวานนี้อีกชุดหนึ่งวันนี้เปลี่ยนชุดแล้วค่ะเปลี่ยนสี
ครับสวยขึ้น
<laughs> ตายแล้วอาจารย์ขอบคุณมากค่ะ อาจารย์คะอย่าถามอาจารย์นิดนึงนะคะ เกี่ยวกับอาจารย์คิดยังไงคะกับการมาสร้างหอศิลป์อันดามันที่จังหวัดกระบี่เนี่ยค่ะ
โอ้โหแหมนี่เป็นนิมิตอันดีมากเลยครับ
ค่ะ
ทางใต้เลยครับคือว่า ท่านนายกเทศมนตรีแล้วก็ท่านที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านของที่นี่นะฮะเป็นบุญของคนพื้นบ้านแถวนี้นะฮะที่ว่ามีผู้ที่คิด ที่จะ เผยแพร่สนับสนุนงานศิลปะซึ่งเชื่อไหมว่าทางภาคใต้เมืองกระบี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นเมืองศิลปะโบราณเพราะเราเห็นจากในถ้ำเนี่ยเรามีภาพเขียนโบราณนะฮะเราคิดถึง
อืม ค่ะ
ภาพในถ้ำอัลตามิราเคฟของฝรั่งเศสเนี่ยนะเมื่อ
ค่ะ
33,000 BC ก่อนพุทธศักราชนี่นะฮะ
ค่ะ
ก็เห็นมีรูปเวลาเขาจะไปล่าสัตว์อะไรก็มีเขียนรูปสัตว์เวลาจะไปจับปลาเขียนรูปปลาอะไรก็ที่นี่เหมือนกันครับนี่แสดงว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมัยนะฮะสมัยประมาณใกล้เคียงกัน
ค่ะ
ที่มีการทำงานศิลปะแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ ด้วยว่าท่านนายกเทศมนตรีก็ดีหรือว่าคนทุกผู้ทุกนามที่ช่วยกันสร้างสรรค์หอศิลป์เนี่ยก็จะเป็นแหล่งที่
ค่ะ
สร้าง ภูมิปัญญาเกี่ยวกับเรื่องศิลปะให้กับคนพื้นถิ่นแล้วผมสังเกตเห็นเด็กที่นี่นะฮะที่เด็กเขียนภาพอายุ
ค่ะ ค่ะ
7-8 ขวบ 7-8 ขวบเนี่ยเขียนภาพสวยๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
คือเขามีจินตนาการเกี่ยวกับทะเลเกี่ยวกับท้องฟ้าเกี่ยวกับคลื่นเกี่ยวกับอะไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเป็น คือเป็นเผ่าพันธุ์ที่ว่าโบราณสืบเชื้อสายจากช่างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สกุลช่างมันยังติดต่ออยู่ทีนี้มาเด็กสมัยนี้ก็ทำขึ้นทีนี้มาสร้างหอศิลป์นี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นแหล่งที่มีการเรียนรู้การศึกษา
อืม ค่ะ
ทำงานศิลปะจะมาเก็บเพื่อเป็นตัวอย่างให้คนได้รู้ได้เห็นได้ชม
ค่ะ
และจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแห่งเข้าใจว่าจะเป็นแห่งแรกนะ
ค่ะ
ที่ทำได้มาตรฐานขนาดนี้ครับครับ
โอ้ แล้วอาจารย์เห็นไหมคะว่าเด็กๆที่เนี่ยค่ะมีความสามารถมากรู้สึกว่าอาจารย์ได้เคยมาทำเวิร์กช็อปด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ตอนที่ทำเวิร์กช็อปที่นี่คะ
ครับผม โอ้เขาทำตั้งอกตั้งใจทำกันมากเลยครับแทบจะเรียกชื่อแทบไม่ได้ยินเลยทั้งทุกคนทำกันแล้วก็มีความหวังว่า
ค่ะ ค่ะ
ศิลปะนะฮะที่นี่จะบูมขึ้นอีกอย่าง นอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นหน้าขึ้นตาแล้ว
ค่ะ
แห่งแหล่งนี้นะของกระบี่นี่นะฮะ จะเป็นแหล่งงานศิลปะ ที่จะเป็นแนวหน้าของภาคใต้ได้ครับ
ค่ะ แล้วบรรดาศิลปินที่มาร่วมนะคะอาจารย์เพราะอาจารย์ถือว่าโอ้โหเป็นแบบระดับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเห็นแต่ละคนมานั่งสอนเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ เราก็ศิลปินแห่งชาติก็มีศิลปินต่างชาติที่เขามีชื่อมีเสียงนะฮะด้วยอาจารย์กมลเนี่ยนะฮะทัศนาญชลีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็มีบารมีพอที่จะเรียกศิลปินต่างชาติมีหลายชาติหลายภาษาที่มาร่วมด้วยกันนี่นะฮะแล้วทุกคนมาถึงก็โอ้โหใจอกจำใจ
อืม ค่ะ ค่ะ
งานที่เขาให้เนี่ยเขาทำตามเต็มฝีมือเขา
ค่ะ
เราจะรู้ว่า งานนี้นะถ้าไปซื้อไปขายหรือไปอยู่ในบ้านคนเนี่ยเราก็ไม่ค่อยอยากผมเองนะงานของผมเนี่ยคนไปซื้อไปไว้ในบ้านผมไม่ค่อยอยากจะขายหรือไม่ค่อยอยากจะให้หรอกเพราะเขาได้ดูคนเดียวแต่ว่างานที่เอามาไว้ในหอศิลป์ในพิพิธภัณฑ์อย่างนี้ใครไปก็ได้เห็นใครมาก็ได้เห็นรายชื่อเราคนนี้ทำไว้เราตายไปแล้วเนี่ยก็ยังนี่รูปสมัยก่อนเขามีชีวิตอยู่ก็ทำงานแบบนี้ไว้เพราะฉะนั้นงานทุกชิ้นที่ทำนี้เนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
คนที่สร้างเนี่ยเขาต้องทำเต็มฝีมือแน่เลยครับผมสังเกตดูงาน
อืม ค่ะ
ทุกคนเนี่ยทำกันเต็มฝีมือทั้งของคนต่างชาติและทั้งศิลปินไทยครับ
ค่ะ ค่ะรวมทั้งงานของอาจารย์ด้วยยูเห็นงานของอาจารย์แล้ว
ผมก็พยายามเต็มที่ครับ
<laughs> แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเขาก็จะมีเวิร์กช็อปกันใช่ไหมคะเดี๋ยวอาจารย์เตรียมอะไรที่จะมาสอนเด็กๆไหมคะวันนี้
ใช่ครับแต่ผมจะ วันนี้เขาจะให้ผมไปพูดครับ
อ๋อ
แค่พูดแนะนำการทำงานศิลปะอะไรประเภทนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็คงจะไม่ลงมือทำก็จะไปดูเขาไปชี้ไปแนะอะไรบ้างแต่คงไม่ได้ลงมือทำเอง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับครับ
ตายแล้วถ้าเกิดรายการแล้วถ้าใครได้เคยดูนะถือว่าโชคดีได้เห็นอาจารย์ทำสดๆนะคะ
ครับครับ
อาจารย์คะเรียนถามอาจารย์อีกนิดนึงค่ะอาจารย์มองว่าเด็กๆสมัยนี้เนี่ยให้เขาให้ความสนใจในงานศิลปะขนาดไหนคะ
มันตามกาลเวลานะฮะแต่ก่อนนี้ไม่ค่อยมีใครสนใจนักแม้การเรียน
ค่ะ
ผมเริ่มเรียนศิลปะเนี่ยบางคนก็บอกว่าเอ๊ะไปเรียนทำไมล่ะใครไปจ้างนายเขียนฉากลิเกอะไรอย่างเงี้ยแล้วปียังมีลิเกกี่ฉากเดี๋ยวนี้มันไม่อย่างนั้นบ้านเมืองเจริญขึ้นการทำบ้านทำช่องก็รู้จักการตกแต่งมีรูปเข้าไปประดับประดาแล้วนอกจากนั้นไม่ใช่ว่ารูปประดับบ้านนะอันนี้มันเป็นเรื่องประดับใจเป็นอาหารทางใจแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ทั้งยังเวลาอยู่คนเดียวเงียบๆผมเอารูปผมมาดูเนี่ยนึกถึงความหลังนึกถึงสมัยที่เราเขียนรูปอย่างผมเขียนรูปอยุธยาเนี่ย มันวังเวงมันเหงามันเศร้ามันซึมรู้สึก เรามีความสุขกับงานนั้น
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเข้าใจเรื่องพันนี้แล้วนะฮะมันก็เป็นอาหารชนิดหนึ่ง
อืม
มีความจำเป็นนะฮะ อาหารเรื่องท้องเนี่ย จำเป็นด้วยอาหารที่กินเข้าไปแต่เรื่องใจอาหารใจนี่สำคัญเนี่ยทำให้เรารู้สึกมีความสุขอิ่มเอิบ รู้จักจังหวะของการใช้ชีวิตรู้จักอะไรผิดอะไรถูกอะไรดีอะไรงามอะไรควรไม่ควรอันนี้แหละเป็นสิ่งพิเศษที่เราได้ในการที่ได้รู้ศิลปะเพื่อใช้ชีวิตอย่างมีศีลครับ
ค่ะ นี่เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะกับเรื่องราวดีๆนะคะแต่ว่าเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตไปดูว่าอาจารย์เนี่ย
ครับครับ
นะคะเป็นพิธีกรจะพูดว่ายังไงบ้างนะคะและที่สำคัญนะคะยังมีเรื่องราวอีกมากมายภายในรายการค่ะแต่ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
That sunny day.